โอ้ย
อ๋อเคลียร์ค้างเขา
เอ้ยเกาะเกาะเกาะ
ไหนเพื่อน
เอ้ยมีตัวลงมีตัวลง
ไปดิ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮียอะไรวะเนี่ย ไปเลยเอ้ยเจมหน้ามึงสแกนแล้ว
โอ้โหกูยิงไม่โดนใครเลยปืนไอ้เหี้ยเนี่ย
แตกเพื่อนมาแตก
กูเองเพื่อนกูเองเออ
เอ้ยมีเพื่อนมันมา
นัดหนึ่งนัดหนึ่ง
เฮ้ยมีกี่ตะปืนเพื่อนกูเหลือ
น็อกน็อกน็อก
กูเหลือปืนสี่นัดเพื่อน
ตายเลยไม่ใช่เหรอ
เออ เฮีย
ขึ้นบนไหมขึ้นบนไหมขึ้นบนไหม
ไม่มีลูกปืนแล้วเพื่อนไม่มีเลยเหลือสไนสี่นัดเนี่ย
ขึ้นบนไหมขึ้นบนเลย
เดี๋ยวกูเติมเลือดก่อนเติมเลือดก่อนเจมเมาเลือดก่อนเมาเลือดก่อน ไอ้เหี้ยกระสุน
ได้อยู่ได้อยู่
ขึ้นบนก็ได้ขึ้นบนก็ได้
มันบวกกันอยู่ข้างบนอ่ะ
ไอ้ เหี้ยกระสุนกูเหลือ23นัด
น็อกหนึ่ง
น้องหนึ่งเหรอไปดิวะ น็อกไหนเนี่ย
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างมากระโดดลงมา มา
หมดแล้วหมดแล้วเพื่อน ไม่หมดว่ะ
ไม่หมด
มาแล้วเจม แม่งเอ้ย เอ้ยสัตว์
หมดไหม
หมดแล้วมั้งเหี้ย ขึ้นบนก่อนนะเราขึ้นบนก่อนนะ
91 92 93 94ไม่มันอยู่ข้างล่างเนี่ย
เออเราขึ้นไปบนหัวมันก่อน
เจอแล้วเจอแล้ว ไอ้เหี้ย ปาระเบิดโดนตัวเอง กูมีอันติดแล้วกูมีอันติดแล้ว
ไปดิไปดิไปตรงนั้นตีมึง
แม่ตีเตรียมช่วยอะไรวะ
ไปเลย
ไป let's go
ไป
เราจะไม่ตายเหรอ
เออ หมอเจ็บหมอเจ็บ หมอก็แตก น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง ไหนวะ
ตายหมด ตายหมดแล้ว
ทำยังไงเนี่ย
เฮ้ยตายหมดที่อะไรเพื่อน
เอาเหรอมีคนละตี้คนละตี้
ก่อแตกแล้วเออ
ตายหมดตายหมด
เฮ้ยเติมเลือดเติมเลือดเติมเลือด
มัดกอม่วง
มอสเติมเลือด
กอม่วงกอม่วง กอม่วงกอม่วง
Say hello.
มันยังจะตามลงมาอีกเหรอ
ไอ้เหี้ยถ้ากูผ่านตีนี้ไม่ได้นะ
<laughs>
ไอ้สัส
An enemy landed near me. Watch yourself.
ลิงแมน
เฮ้ยมีจริงด้วยว่ะ
เหี้ยมันเลือกบ้านกูไอ้สัตว์ตัวทางแก๊ส
ไปแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อน
มายัง
Taking fire.
นี่อยู่ไหนเนี่ย
อยู่บ้านเนี่ย
Recharging my shield.
อย่าเปิดนะอย่าเปิดนะ
ไม่เนี่ยมันอยู่เนี่ย
เอาเหี้ย ก่อแตกก่อแตกหนึ่ง
Just giving.
เติมก่อก่อนไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ไปเยอะ โดนตัวเองไอ้สัส
มึงทำอะไรกับมึงเนี่ย
sorry เพื่อน
มันจะชุบมันชุบ
Enemy shield.
ดูแก๊สเหรออู้แก๊สเยอะ
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
Taking fire. Enemy down.
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
อยู่นี่นี่นี่หน้ากูเนี่ย
Help drone if you need it.
มึงอยู่ไหนวะเนี่ยไอ้เบน เอ้ยไล่แล้ว
แล้ว
สวยสวยครับสวย
แก๊สมันสามถัง
สองตัวเพื่อนสองตัวเพื่อน
ไป
10 seconds, the ring's just ahead.
เอาไอ้สัตว์
มาเหอะ
Get in our doors, I'm leaving out of there. Come back.
โดดโดด
Missile taking fire. You're outside the ring. Move, unless you want to get barbecued.
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Splash one, bogey down.
น็อกหนึ่ง ช่วยหน่อย
เจ็บใจเย็น
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
ถอยกลับมาก่อนบินกลับมาก่อน
เตรียมมาน็อกด้วย มันชุบกันอยู่
หาหน่อยดิ
มันชุบกันอยู่
น้องแม่งรู้เลย
เนี่ยอยู่เนี่ยมันชุบกันอยู่
เฮ้ยเจมหลังเข้าหลังเข้ามึง
ไป
ก่อม่วงก่อม่วงมอสขวามือ
Getting shot at.
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
Enemy down. Reload.
ช่วยหมอหน่อยช่วยหมอหน่อยกูเติมก่อนก่อน
Recharging my shields.
มันตายหมดแล้วใช่ไหม
ยัง
Help if you need it.
เดี๋ยวสองตัวเนี่ยมึงบ้าเหรอ
ไปอยู่เจม บอกว่าจะแตก หมอโดนหมอโดน ปล่อยแม่งไอ้เหี้ย
เหี้ยเอ้ย
ไอ้สัส
Very good. We finished.
ตายสัตว์
ไอ้เหี้ย เจมส์ปวดนิ้วแล้วเนี่ย ฝั่งนู้นฝั่งนู้น พอแตกเพื่อนน้องหนึ่งน้องหนึ่ง
Their shield now. Enemy down.
ที่ไหนวะ
เหี้ยหมันไส้เหี้ยแม่
I'm hurting. Gotta use a Phoenix kit.
ง
เติมเลือดก่อนนะ หมดยัง
เพื่อนมันมาหรือเปล่าหนู นู่นมันยิงไงนะมันขึ้นมา มันลอยมา
รอยไหนวะ
เหี้ยมันลอยมาข้างหลังเนี่ย
อ๋อกูเห็นแล้ว
เนี่ย
ฟังกูก่อนในนี้มีในนี้มี เสียงตีน
ถอยก่อนไปเหี้ยถอยก่อนถอยกลับไปที่เดิมไปตรงนี้ไป
เดี๋ยว
Listen up, I'm a taking over there.
ไปบอกออกไปฝั่งนี้มาฝั่งนี้
เออออกมาก่อน
เฮ้ยไม่รู้
เออ
โอ้
จะโดนเข้าหลังเพื่อนเราจะโดนเข้าหลัง
เฮ้ยโดน
ช่วยมอสช่วยมอสช่วยมอส
ออกมาก่อนออกมาก่อนมอส
Listen up, I'm getting shot at. Fire.
มันวาร์ปหนี
เออ
ก่อแตกหนึ่ง เจมก่อแตกเจม
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
Reloading.
F กูก่อน เน่ F กูก่อนไม่มึงชุบได้เลยเนี่ยกูอยู่นี่
Enemy down.
ไอ้เหี้ยกูมืด
F ก่อน F
Lifeline's got your back.
มันบวกกันมันบวกกันเน่
รู้อยู่ไอ้สัส
Recharging my shield.
กูศูนย์ damage เลย
New kill leader.
เจมใจเย็นนะแอบไปเลย
อย่ายิงดี
มีเลือดนะมาแล้วว่ะ แอบไว้วางถังไว้มาแล้ว รอมันเข้ามารอมันเข้ามา
ระเบิดระเบิดระเบิด
เต็มหน้าเลยไอ้เวน วางถังไว้นะเพื่อน
ไอ้เหี้ย ยิงหน่อยดิ
ตรงไหนวะ มันโดดลงไปใช่ไหม เอ้าเหี้ยกูเติมก่อนไม่ติด
Just giving my shields a recharge.
เก็บมอสก่อน
เจมส์ใจเย็น
ไม่กู
ใส่แม่งเลยเหี้ย เอาแม่งเลย
เอาเลยเอาเลยมา
หมอผีว่ะ
Grenade out!
หมอผีว่ะ
Throwing Upstar!
I'm spotted. Taking fire.
ยิงเพื่อนหน่อย
Reloading. Just giving my shields a recharge.
เจมส์เติมก่อนเติมก่อนเดี๋ยวกูต่อยเอง
ก่อน
Oxstar out.
แตกแตก
Enemy.
โอ้
Last one down and a boom boom.
ปะ ไม่เป็นไรหรอกวงแรกมั้งเนี่ย
เดี๋ยวกูไปชุบเอง มึงเติมก่อนไหม เสียงตีนใครวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เจมส์ ก่อแตกก่อแตก
Enemy shields broke. Recharging my shields.
เฮ้ยมันจะเข้าวงยังไงวะ
เข้าทางขวาเข้าทางบังมอสเข้าทางขวาปะ เข้าไปก่อนไหม
อ้อม
เออมันต้องอ้อมแล้วเดี๋ยวมันจะได้วิ่งแล้วเนี่ย
30 seconds.
ไปมอสเข้าทางขวาเข้าทางขวา
This way, let's go. Listen up, I'm getting shot at.
อุ้ย
เจมส์ไอ้สัส
เกือบโดนตายกูเกือบตายไอ้เหี้ยวิ่งก่อนเลย
Just giving my shields a recharge.
มอสวิ่งก่อนเลย
เหี้ย เป็นหมอ โอ้ยโดนแล้ววะ
Rings around the corner, 10 left.
เฮ้ย ก่อแตกก่อแตก
I'm spotted, taking fire.
ไอ้มันมากูบวกเลยแม่งไม่ไปแล้วไอ้
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
เหี้ย
Enemy down.
กูมองไม่เห็นมัน
Say hello.
เติมก่อนหนึ่งเติมก่อนหนึ่ง เติมก่อนอยู่
ไม่ต้องไปแล้วไม่ต้องไปแล้วเนี่ย
Shot at.
ก่อแตกก่อแตก
Enemy shields broke.
เจ็บเจ็บเจ็บนะ
ไอ้เหี้ยกูตาย
มอสอยู่ไหน
Listen up, I'm calling a lifeline package.
ไม่เข้ามาดิ
I'm down.
เอามึงไม่เข้ามา
กูหน้าเมดแม่ง
เออกูขอโทษเพื่อนกูไม่เห็น
เนี่ย ไอ้เหี้ย
เอาดิ ชิบหายแล้วทันไหมเนี่ยมีอีกอันไหมเนี่ย
ไม่รู้หาก่อน
Patching myself up a bit.
มี
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไอ้เหี้ย
โอ้ ไปเลยเนี่ยปืนเนี่ย
เออสวยสวยสวยเปิดโฟโต้ไว้
ดีปืนดีปืนดีเนี่ยปืนดีแน่
เพื่อนกูตกเพื่อนกูตก ไอ้สัตว์เอ้ย
Just giving my shields a reach.
เฮ้ย airdrop ลงทางเราอ่ะ
เดี๋ยวเราดูวงสุดท้ายก่อนกูถึงจะเคลื่อน
ว่าแม่งอยู่หมู่บ้านกูนี่แหละ เฮ้ยเจม
Star spotted.
เจอยังเจอยังเจอยัง
มาเอา airdrop ก่อแดงก่อแดง
Shooting.
บักอ้วนบักอ้วนก่อแตกก่อแตก
เฮ้ย
Reloading.
ไปลังไป
Listen up, I'm getting shot at.
โดนนัดหนึ่ง
มาร์คไปหน่อยเพื่อน
ไอ้บักอ้วนอยู่นี่บักอ้วนอยู่นี่อ้วนมิงแล้วอ้วนมิงแล้ว
Enemy over I'm spotted. Taking fire.
เฮ้ย
Heads up, we've got an airstrike coming
ลุมบักอ้วน
เดี๋ยวกูล้มเดี๋ยวกู
in.
ก่อนไหมลุม
ล้มไอ้เหี้ยกูล้มเดี๋ยวกูล้ม
Just
เข้ามาข้างในก่อนเนี่ย
บอกอ้วนจะมาบอกอ้วนจะมา
ปล่อยมันมาเลยปล่อยมันมาเลย
อยู่ในดงแก๊สไปนะ
ตัวหนึ่ง
อยู่ในดงแก๊สไหมไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
โอเคโอเค
แต่กูกลัวแม่งระเบิดว่ะ
มันอยู่ตัวหนึ่ง
มาแล้วมาแล้วเหมือนจะมาแล้ว เจมส์ข้างเข้าข้างเข้า ก่อแตกก่อแตกน้องหนึ่ง จัดบทเกมนี่ว่ะ
ไหน
น็อกไปแล้วหนึ่งน็อกไปแล้วหนึ่ง
อยู่ไหนมันอยู่ไหน
Charging my shield.
เติมก่อก่อน
บ้านนี้มีบ้านนี้
เจมส์ข้างบนข้างบนขึ้นหามึงแล้ว ข้างบนไอ้สัตว์กูตก
ไหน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 จุ๊บหน่อยไหนไหนฮัลโหล ไหนไหน
โอ้ยกูล้มแล้ว
โอ้โห สวยแล้วไอ้เหี้ย
กูว่าแล้วอดที่หนึ่ง
โอ้นี่
โอ้กูพลาดไว้ไอ้สัตว์เอ้ย
กูก็พลาด โอ้โหจะได้ที่หนึ่งแล้วเมื่อกี้ง่ายๆเลยนะเมื่อกี้
เออกูเราล้มไปหนึ่งแล้วแม่งเอ้ย
เออกู ได้ไปแล้ว
เกือบปันทีแล้วไอ้สัตว์
Have our Apex champions.